รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ต่างค่ะ
น้องน้ำครับ
กับรายการ CLC เปอร์ค่ะเฮ้ยพี่ต่างคะวันนี้พี่ต่างพาน้องน้ำมาที่ไหนรู้มากเลย
เซียวซีเปอร์ครับ นี่แค่ห้องรับรองของประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคุณเกียรติศักดิ์กัลยาสิริวัฒน์บริษัท
อันนี้แค่ห้องรับรอง โอ้โห
Ascent Community มี Headquarter อยู่ที่เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์เรื่องของค้าข้าวเนี่ยถ้าอยากรู้ลึกต้องไปถามคุณเกียรติศักดิ์วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกันเลยครับ
อืม ว้าว
โอ้
ตึกที่เราทำงานอยู่ที่
ดูดีดูดี
เจนีวา
ที่ โอเค
ที่สวิสนะครับ
อ๋อนี่ออฟฟิศภายในบรรยากาศออฟฟิศ
นี่บรรยากาศในออฟฟิศ
บรรยากาศในออฟฟิศคือ
อ๋อ MD นั่งอยู่นะ
MD ก็นั่งอยู่
MD เป็นผิ
อืม
MD เนี่ยฮะ
วสีเนี่ยนะนี่ MD
อื
นี่เป็น
ใช่ไหม
มอืมอื
MD
ม
แล้วก็เป็น partner เราด้วย
อ่า
อันนี้เป็น Finance Manager คนนี้มี relationship กับแบงค์
อืม
ดีมาก
ฮะดีมากเลย รู้จักแบงค์หลายแบงค์เลยนะครับ
เยอะ ค่ะ
จะกู้เงินจะอะไรนี่ Mister Foreign นะฮะ
อ๋อ
MD เราชื่อมิสเตอร์อิซาเคน
โอ้แล้ว
โอ้อันนี้
แล้วก็
นี่คือข้าว
คือสถาน
มีตัวอย่างข้าวครับ
ทั้งหลายนะฮะ
ตัวอย่างข้าวที่เราค้าอยู่ แล้วก็ให้ผู้ส่งออก
อ๋
เป็นคนเป็น mark ของเขานี่ภายในนะครับ
โอ้ตอนนี้กำลังเป็นฮิตมากไรซ์
อันนี้เป็นชาอันนี้
ครับ
เบอร์รี่
ฮิตมากไรซ์เบอร์รี่
นี่ไรซ์เบอร์รี่
ไรซ์เบอร์รี่กำลังฮิตมาก
อ่า
อ๋อ
และที่สำคัญคือ
ก็ ครับ
ข้าวชาวนาไทยนี่ยังไงฮะคือข้าวมาจากรวมช่วยเหลือชาวนาเหรอฮะ
ครับตอนนี้หลายๆหน่วยงานก็อยากจะช่วยชาวนา
ค่ะ
หลายๆกระทรวงก็อยากจะช่วยชาวนา
แล้วมันดีอย่างนะทำให้ราคาข้าวนี่ลงมาเยอะเลยนะ
ก็เลย ครับ
สำหรับเป็น domestic price อะราคาในประเทศเนี่ยลงมาเยอะเลย
ใช่ ครับ
แต่ก่อน5กิโลเนี่ยขายกัน200 up นะ
ครับ
ตอนนี้อยู่ประมาณเนี้ย150 140 115เนี่ย
ฮะ ใช่ใช่
ทำให้ลงมาเยอะนะแล้วก็ได้ช่วยชาวนาด้วยได้ประโยชน์
ฮะทำให้ <laughs> ใช่ทำให้คนในเมืองทานข้าวถูกลงครับ
ได้ทานข้าวถูกลง
อืม
เพราะมีการซื้อขายโดยตรงกับชาวนา
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณเกียรติศักดิ์ กัลยาสิริวัฒน์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Novo ตอนนี้ผันตัวมาเป็น Trading Firm Ascent Commodity นะครับและมี Headquarter อยู่ที่เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ไปพบกับคุณเกียรติศักดิ์เลยครับน้องน้ำครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอบคุณครับพี่เกียรติครับขออนุญาตเรียกพี่เกียรติด้วยความเคารพนะ
ครับ
มันมีประวัติความเป็นมาไงการค้าข้าวเนี่ยพี่อยู่ในแวดวงค้าข้าวเนี่ยผมว่าเป็นประโยชน์มากนะ
ครับ
เพราะตอนนี้ราคาข้าวมันผันผวน
ครับ
การที่ผันตัวจากเป็น exporter รายใหญ่
ครับ
ส่งออกประมาณปีล้านกว่าตันนะ ของประเทศไทยทั้งหมด overall นี่ประมาณ10ล้านตันต่อปี
ครับ
พี่เป็น1ใน10ละว่างั้นเถอะ
สมัยก่อนนะครับ
เลทของ net exporter แล้วก็ต้องผันตัวมาเป็น เรียกว่าทำ trading company trading firm
ครับ
อยู่ที่มี headquarter อยู่ที่เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
ครับ
ไอ้จุดเชื่อมต่อเนี่ยมันเพราะอะไรเราถึงต้องผันตัวเป็น community แล้วไปอยู่ที่เจนีวาเพราะอะไร
คือถ้าพูดถึงประวัติแล้วเนี่ยนะครับผมเคยเป็นผู้ส่งออก
เออ เออ
นั่นคืออดีตนะฮะ
เออ
ผมเคยทำงานอยู่กับบริษัทรุ่งเรือง
เออ
เกษตรรุ่งเรืองพืชผลจำกัด
โอเค
หรือซุนหัวเซ้งเนี่ยนะครับ
เออ
เขาส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยมา 20 กว่าปี
เออ
อันนั้นถือว่าเป็นบิดาผมเลยนะคุณกิติดำเนินชาญวนิช
เออ เออเออ
ที่ว่าได้ให้ความรู้ผมมาให้ประสบการณ์ผมมา
เออ ครับ
ในการที่เป็นผู้ส่งออกแล้วก็อยู่ในแวดวงการค้าข้าว
ครับ
คราวนี้การค้าข้าวเนี่ยถ้าจะพูดแล้วนะฮะ
เออ
มันก็มีวงจรของมันภายในประเทศ
ครับ ครับ
ก็คือเริ่มจากชาวนา
เออ
แล้วก็มาโรงสี
เออ
โรงสีก็เป็นผู้ส่งออก
เออ
ผู้ส่งออกก็มา step หนึ่งก็คืออย่างผมเนี่ยอยู่ฝ่ายต่างประเทศ
เออ เออ
ผมก็ต้องการพัฒนาตัวผมเอง
เออ
ขึ้นมาเป็น trading
เออ
international trading อยู่ที่
เออ มัน
สวิตเซอร์แลนด์
มันเห็น global view อ่ะเออ
เมืองเจนีวาครับ
อืม
ก็จะมองเห็นภาพรวมทั้งหมดเลย
อืม
เห็นทั้งฝ่ายผลิต
เออ
ฝ่ายขายฝ่ายส่งออก
ครับ
แล้วก็ไปเห็นทั้ง demand side ฝ่าย
เออ
ความต้องการที่อยู่ในประเทศแอฟริกา
เออ เออ
ผมจะซื้อข้าวในแถบเอเชียเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะไทยเวียดนาม
เออ
อินเดียปากี แล้วก็ ไปขายอยู่ในประเทศแอฟริกาตะวันตก
เออ เออ
ประเทศแอฟริกาตะวันตกก็คือตั้งแต่ แคเมรูน
เออ
ไนจีเรีย
เออ
โตโก เซเนกัลไอวอรี่โคสต์แล้วก็ประเทศ
เออ
inland อย่างเช่นเบอร์กินาฟาโซมาลี
อืม เออ
อะไรต่างๆ ประเทศพวกนี้เคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส
เออ
นะครับ เราต้องอาศัยชาวยุโรปนะฮะที่รู้จักภาษาฝรั่งเศส แล้วทำไมถึงต้องอยู่ที่เจนีวา
เออ เออ
ที่อยู่ที่เจนีวาเพราะว่าเจนีวาเนี่ยมันมีไฟแนนซ์
เออ เออ
มีแบงค์นะที่จะ support การค้าเรื่อง
เออ
commodity
เออ
เรื่องพืชผล
เออเออเออ
ถ้าผมไปอยู่ที่ฝรั่งเศสปารีสหรืออยู่ลอนดอนก็ได้
เออ
แต่เดี๋ยวนี้ trading ทุกบริษัทเลยย้ายมาอยู่เจนีวาหมด
อืม
ที่มาอยู่เจนีวาเพราะว่าผมว่าค่าใช้จ่ายอาจจะถูกกว่าที่ลอนดอน
อืม
แล้วก็เรื่องของไฟแนนซ์เรื่องของแบงก์เขาเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง
อืม อืม
commodity trading ในการที่จะไฟแนนซ์ให้กับพวกฝรั่งเนี่ยได้มาค้าขาย
อ๋อ อืมอืมอืม เออเออเออ
อย่างของเราเนี่ยนะครับในเมืองไทยถ้าเราจะกู้เงินแบงก์เนี่ย
อืม อืม อืม
เราจะกู้ได้แค่1 ต่อ 1 เราจะต้องมีที่ดินมีโรงงาน
อืม อืม อืม
ใช่ไหมฮะแล้วเราเอาตรงเนี้ยไปแพ็คแบงก์
อืม เออ
แล้วก็ไปค้ำประกัน
ไป mortgage อ่ะอืม
แล้วถึงจะได้เงินกู้มา
อืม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 
แต่อยู่เจนีวาเนี่ยนะครับฝรั่งเขาไม่จำเป็นที่จะต้องมีที่ดินมีโรงงาน
อืม อืม
ครับเขามีแค่ความรู้ประสบการณ์นะครับมีเครือข่าย
อืม อืม
เขาก็สามารถค้าได้เป็นล้านล้านืตัน
อืม อ ม ในความเป็น net exporter มานานเนี่ย
อืม
ปีหนึ่งส่งออกเป็นล้านตันเนี่ย
ครับ
ไอ้กลไกการค้าข้าวตอนนี้ของบ้านเรามันเป็นไงฮะ
ครับ
มันผันผวนเหลือเกินตอนนี้
คือข้าวเนี่ยนะครับมันเป็นสินค้าการเมือง
อืม เอออืมอืม
ผมวิเคราะห์ในฐานะที่ว่าผมเป็นพ่อค้าที่นั่งอยู่ต่างประเทศนะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไร
อืม ครับ
ภายใน แต่ผมมาเกริ่นเพื่อให้
ครับ
มองเห็นภาพ คือทุกๆปีเนี่ยนะฮะราคาข้าวเปลือกเนี่ยจะตกต่ำตอนต้นฤดูตอนที่ชาวนาเก็บเกี่ยว
อืม ครับ
ข้าวนาปีก็คือช่วงพฤศจิกาธันวา
อ๋อ
นะครับ
เออ
ช่วงนั้นนะที่ว่าทุกๆปี
เออ ครับ
มันก็ซ้ำๆกันอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว
เออเออ
และรัฐบาลทุกรัฐบาลก็จำเป็นที่จะมาช่วยเหลือชาวนา
เออ
ในช่วงต้นปี
เออ
ในช่วงต้นฤดูให้ได้
เออ
ไม่ว่าจะออกมาตรการอะไร
ครับ
นะครับ แต่ถ้าไม่มีมาตรการอะไรเลยเนี่ยชาวนาอยู่ไม่ได้แน่นอน
เออ
ระบบที่เราคุ้นเคยและได้ยินก็คือระบบจำนำข้าว
เออ
กับระบบประกันข้าวประกันราคาข้าว
เออ เออ
นะครับ เพื่อนๆก็มาถามผมเพราะผมอยู่ในวงการนะครับ
เออ เออ ว่าอะไรดีกว่า
ว่าเอ๊ะอะไรดีกับอะไรเนี่ย
เออเออ
ผมก็บอกว่ามันดีทั้งคู่
เออ
แต่ทำยังไงถึงจะให้รัฐบาลเนี่ยควบคุมให้ได้
เออเออ
ให้มันไม่มีการคอร์รัปชันนะครับแล้วก็ให้ผลประโยชน์เนี่ย
เออ ตกถึงมือชาวนามากที่สุดเออ
ตกไปถึงมือชาวนาได้มากที่สุด ก็คือต้นฤดูเนี่ยยังไงก็ต้องช่วยเหลือชาวนา
เออ เออ
จะจำนำก็ได้ประกันก็ได้
เออ
นะครับ แล้วก็กลางฤดูปลายฤดูเนี่ยราคาข้าวมันก็จะขึ้นไปเองโดยอัตโนมัติตาม
อืมอืม
demand
อืม
supply ของตลาดโลก
อืม รัฐบาลควรจะเข้ามาช่วยเมื่อไหร่และข้าวนาปีควรจะมาช่วยเมื่อไหร่
ช่วงปลายฤดูนะครับพฤศจิกาธันวาก็ออกมาสักช่วงตุลา
อ๋อ
นะครับพอรัฐบาลออกมาเรื่องการจำนำยุ้งฉาง
อืม
หลังจากนั้นราคาข้าวก็ขึ้น
อืม
นะครับ และการจำนำยุ้งฉางเนี่ยทางรัฐบาลได้ตั้งราคาเอาไว้อย่างมีเหตุมีผล
อืม
ก็คือไม่ได้สูงกว่าราคาตลาด
อืม
อย่างข้าวหอมปีนี้มันน่าสงสารชาวนาทางภาคอีสานมาก
อ่า อืม
เพราะว่าตอนช่วง กลางปีเนี่ยฝนมันตกมาเยอะ
เออ อ๋อ
ช่วงต้นปีมันแล้งนะ
เออ
ทุกคนก็มองว่าโอ้ปีนี้ราคาข้าวน่าจะขึ้นนะ
เออ
แล้วก็ ผลผลิตไม่น่าจะมีมากแต่พอมันเปลี่ยนจาก
ครับ ครับ
เอลนีโนมาเป็นลานีน่า
เออ เออ
ในปีเดียวกันเนี่ยนะครับ
เออ
กลางปีฝนเกิดตกมาเยอะ
เออ
ภาคกลางก็เลยปลูกข้าวกันเยอะ
ผลผลิตดีว่ากันเถอะเออ
ผลผลิตก็ดี แล้วมันก็เลยมาชนกับการเก็บเกี่ยวของ
เออเออ
ข้าวหอมของภาคอีสานตรงกันพอดีในช่วงตุลาพฤศจิกา
อ๋ออืม อืม
ก็จะได้ยินข่าวคราวว่ารถที่จะมาเก็บเกี่ยวรถที่จะมาไถ
อื ม
อะไรต่างๆไม่พอใช้
อืมเออ
ราคาก็เลยตกต่ำมาเยอะรัฐบาลนี้ทำได้ดีเพราะว่าเขาเข้ามาในลักษณะว่าใช้ชื่อว่าประกันยุ้งฉางแล้วก็ตั้งราคา
เออ อืม
ต่ำกว่าราคาตลาด
อืม
แล้วชาวนาก็มีโอกาสได้ผลประโยชน์ในลักษณะว่าพอถึงกลางปี
อืม อืม
ราคาข้าวเปลือกขึ้นอีก
อืม
ชาวนาก็มาไถ่ถอนแล้วก็ขายในราคาที่ขึ้นในราคาที่สูง
อืม อืม ก็ได้รับเงินเพิ่มส่วนต่างไปอีกอืม
ก็ได้รับกำไรเพิ่มเข้ามาอีก
การค้าข้าวไทยในต่างประเทศเนี่ยมีเงื่อนไขยังไงบ้างอะคะ
ครับ ครับ หลังจากที่ผมอยู่เกษตรรุ่งเรืองมาได้ 20 ปี
อืม
ผมก็ได้รับการทาบทามจากเพื่อนฝูงที่เป็นหุ้นส่วนเป็น
เออ
บริษัทฝรั่งนะฮะ
เออ
ชวนให้ผมไปเป็น trading อยู่ที่เจนีวา
อืม
คราวนี้พอไปเป็น trading เนี่ยการค้าขายก็ง่ายขึ้นพอผมไปนั่งเป็น trading เนี่ยผมทำงาน 8 ชั่วโมงพอ
เออ
นะฮะทำงานปกตินะครับเพราะว่าเรามีข้อมูลจากหลายๆแหล่งหลายๆซอส
เออ ครับ
หลายๆ origin นะฮะผมค้าทั้งข้าวไทยข้าวเวียดนามข้าวอินเดียข้าวปากีนะครับ
เออ เออ ครับ
เราก็ ซื้อมาขายไปใช่ไหม trading ที่ไหนถูกเราซื้อที่นั่น
เออ เออ
แล้วเราก็ส่งไปที่แอฟริกา
เออ
ถ้าจะเปรียบเทียบแล้วเนี่ยคุณภาพข้าวไทยดีที่สุด
เออ
แล้วราคาข้าวไทยเนี่ยมันลงมาหลังจากที่ เปลี่ยนแปลงรัฐบาล
เออ
แล้วก็ทำให้ไปสอดคล้องกับตลาดโลก
เออ
ผมก็เลยค้าข้าวไทยมากที่สุดในปัจจุบันนี้นะถ้าเปรียบเทียบกับ
เออ เออ
origin อื่น
เออ
แต่ถ้าพูดถึงในตลาดโลกแล้วเนี่ยนะครับ ไทยยังเป็นอันดับ 2นะครับที่ส่งออกเราแพ้อินเดีย
เออ รองจากอินเดีย
ตอนที่ผมเป็น Novo Commodity นะฮะในยุคนั้นเนี่ยบริษัทตั้งขึ้นมาเมื่อปี 1999 หรือปี 2000 เนี่ย
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
ตอนนี้
millennium พอดีเออ
2016 ก็ 16 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ
เออ
Novo Commodity ก่อตั้งขึ้นมาในยุคนั้น เราก็บุกเบิกเต็มที่นะฮะ
เออ
ส่งออกได้ล้านล้านกว่าตันเนี่ยก็อยู่อันดับ
เออ
1 อันดับ 2 ของตลาดโลก
เออ เออ
ก็แข่งกับหลุยส์เดฟัส
เออเออ
หลุยส์เดฟัสนี่เป็นบริษัทในฝรั่งเศส
เออเออ
นะครับแต่เขาใหญ่มาก เขาทำกิจการหลายอย่าง
เออ
เราไปแข่งกับเขาไม่ได้แต่ในเรื่องข้าวเนี่ยเราเริ่มพร้อม
เออ
ๆ กับเขา
เออ
หลุยส์ไดฟัสนี่เขาใหญ่ในกิจการอย่างอื่น แต่หลังจากเป็นโนเวลแล้วทำไมถึงมาเป็นเอเซนเนี่ย
เออเออ
เพราะว่าโนเวลพอทำมาได้สัก 12 ปี
เออ
ก็ MD ของเราก็มิสเตอร์แจ็คเคนเนี่ยนะครับ
เออ
เขามีความคิดว่าเขาอยากจะทำ investment
เออ
อยากจะไปพัฒนาปลูกข้าวให้กับประเทศในแอฟริกา
โอ้เออเออ
แบงก์ก็บอกว่า เอ๊ะคุณน่าจะตั้งบริษัท trading ขึ้นมาอย่างเดียวอีกสักบริษัทหนึ่ง
เออ เออ
และแบงก์ก็ support
นั่นคือเหตุผลอืม
ฮะ เราก็เลยต้องมาจดทะเบียนใหม่เป็น Essence Commodity ทำ trading อย่างเดียวไม่ยุ่งกับ
อืม
Investment เราเพิ่งมาเริ่มค้าเมื่อ 3 ปีที่แล้ว
อืม
ก็เริ่มจากแสนตัน
เออ
ขึ้นมาเป็น150,000 ขึ้นมาเป็น 200,000อันนี้เราก็อยู่อันดับสัก
เออ เออ
3-4 หลุยส์ไดฟัสก็ยังอันดับหนึ่งอยู่นะ
เออ เออ
ก็เราก็หวังว่าอีกสัก 4-5 ปี เราอาจจะก้าวขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ
ขยับขึ้นไป อืมเออ
ท่านดรคะท่านดรอยู่ในวงการการค้าข้าวทั้งในไทยแล้วก็ตลาดโลกเนี่ย
ครับ ครับ
เชื่อว่าต้องพบวิกฤตปัญหาเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าอะไรต่างๆท่านมีวิธีแก้ไข
เออ
อย่างไรคะที่ผ่านมาถึงประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้
ครับ ครับ อย่างที่ผมเล่าเรื่อง Novel เรามีวิกฤต
เออ
เราก็เลยแก้ไข
เออ
พอเราแก้ไขตั้งเป็น Essence
เออ
เราก็รอดมาได้
เออ
อันนั้นคือในอดีตผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้นะ คราวนี้ถ้ามาพูดถึงปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ย
อืมอืม
มันเปลี่ยนแปลงมากเลย เพราะว่าน้ำมันนะฮะจาก100กว่าเหรียญตกลงมา
เดี๋ยว30 เออ
30-40 เหรียญ ปัจจุบัน 50 เหรียญ
เออ
ลักษณะอย่างนี้เนี่ย demand ของตลาดโลกของข้าวก็ตกต่ำลงด้วย
อืมอืม
commodity ทุกตัวตกลงมาหมดเลยตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงวันนี้นะครับ
ครับ ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นยางนะครับเป็นข้าวตกหมด
อืม อืม
ภาวะของโลก
ครับ
นะฮะมันก็เลยต้องปรับตัว
อืม
ครับ การปรับตัวก็คือว่า small is beautiful
เออ
นะครับ diversification
เออ
may be not a good idea
เออเออ
นะครับ เหมือนวิกฤตเศรษฐกิจของไทยเมื่อต้มยำกุ้งปี 40นะ
เออ
ก่อนหน้านั้นน่ะมี BIBF
เออ
นะครับ คนไทยกู้เงินแบงก์จากต่างประเทศ ดอกเบี้ยราคาถูก ก็กู้กันใหญ่เลย
เออ
diversify ตัวเอง ที่ไม่ได้อยู่ในไลน์ของตัวเอง
อืม อืมอืม
พอทำไปทำมาเกิดวิกฤตปุ๊บเจ๊งกันหมด
อืม
นะครับต้องปิดกิจการกันไป
อืม
ก็หลายๆบริษัทแต่ปัจจุบันเนี่ยที่เหตุการณ์เปลี่ยนเนี่ยมันกระทบมาถึงผู้ส่งออกก็เปลี่ยนแปลงด้วย
อืม อืม ครับ
นะครับการเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ไม่มีโรงสีตอนนี้ค้ายากแล้ว
เออ เออ
ผู้ที่มีโรงสีจะก้าวพัฒนาตัวเองเป็นผู้ส่งออกตอนนี้ทำได้แล้ว
เป็น exporter เลยเพราะมีความพร้อมกว่า
เป็น exporter เลย ครับ
คอน mindset ของแบงก์ต่างประเทศคือที่เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
ครับ
เขาบอกให้แนะให้หาทางออกให้พี่ จะ support ต่อให้ไปตั้งเป็น
ครับ
trading อันเนี่ย
ใช่
ผมว่า mindset อันนี้ดีมากเลยพี่เกียรติช่วยเล่าตรงนี้หน่อยดิ
<laughs> ใช่ครับ
ไม่งั้นเราเจอวิกฤตแน่นอน
ใช่ครับในฐานะที่เป็นคนไทย
อืม
และผมก็จะแนะนำด้วยความจริงใจเนี่ยนะครับการเป็น
อืม
trading มันไม่ยากอย่างที่คิด
อืม อืม
แล้วก็การที่จะได้รับการสนับสนุนจากธนาคารเนี่ยมีมากกว่า
อืม
อย่างบ้านเราเนี่ยนะแบงค์ให้เรากู้1ต่อ1 1ต่อ2 ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะฮะ
อืม อืม
อย่างเราเคยได้ยินว่า IT พวกคอมพิวเตอร์พวกมือถือ
อืม
นะฮะพวกเทคโนโลยีอาจจะให้กู้1ต่อ4
อืม
1ต่อ 5นะครับแต่ในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับ
อืม อืม
trading เขาให้กู้ ได้ต้อง10เท่า15 เท่า
อืม อืม
นะครับแต่เขาก็ไม่ได้ดูหลักทรัพย์ด้วยนะเขาดู
อืม
experience ดูความสามารถของ
อืม
MD
อืม
นะครับดูการค้า
อืม
นะดูคู่ค้า
อืม
ดู partner นะครับเขาก็สามารถที่จะให้ finance
อืม
ได้ หลายเท่าตัว
เรียกว่าเขาดูความเป็นจริงมากที่สุด
ครับ ครับ
นะฮะโดยที่ไม่ได้อิงเรื่องของทรัพย์สิน
ใช่
นะอนาคตธุรกิจมองยังไงฮะ
ครับ ผมว่าการค้าข้าวนะฮะหรือพืชผลทางเกษตรเนี่ยนะ
เออ
ยังไงก็จะต้องคงอยู่
เออ
แล้วก็รัฐบาลยังไงก็ต้องสนับสนุน
เออ
ทำยังไง ให้รัฐบาลสามารถที่จะกำหนดนโยบาย ระยะยาวที่ยั่งยืน
เออ เออ ระบบจำนำข้าว
ครับ
ที่สะท้อนความเป็นจริงที่สุดก็คือ 80-90% ของราคาข้าวตลาดโลกที่เป็นจริงนะ
ครับ อ่า
โดยที่จำนำข้าวนั้นต้องไม่สูงกว่าต้องไม่ใช่ราคาตลาด
ใช่ครับ
เพราะงั้นถ้าเป็นราคาตลาดคือเขาจำนำได้เกิน 100% เนี่ยเขาทิ้งแน่
ครับ
เพราะนั้นก็ต้องอยู่ใน 80-90% เนี่ยถูกแล้วที่เดินเนี้ยอยากจะให้ รัฐบาลเนี่ย เป็นนโยบายต่อเนื่องไม่ว่าทุกรัฐบาลเนี่ยต้องมีจำนำข้าวออกมาให้ตรงตามความต้องการ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็คือข้าวนาปรังเนี่ยให้ออกมาประมาณสักมีนาเมษา
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้าวนาปีเนี่ย ควรจะออกมาช่วยเหลือจำนำข้าวเดือนตุลาคม
ครับตุลา
เพื่อให้ทันท่วงทีกับผลผลิตที่ออกมา
ครับ ใช่ครับ
พอกลางปีตัดถัดไปเนี่ย
ปลายปีอืม
ก็จะทำให้ข้าวราคาขึ้นชาวนาก็จะมารับข้าวแล้วก็ไปขายได้ราคาส่วนต่างเพิ่มอีก
ใช่ครับ
นั่นคือกลไกที่อยากจะให้เกิดความต่อเนื่อง
ใช่ครับ
อันนั้นคือที่พี่เกียรติศักดิ์แนะนำ
ใช่ครับและเราจะให้ชาวนาไปเปลี่ยนอาชีพก็ไม่ได้
เออ
นะครับ
เออ
ยังไงก็ต้องให้ชาวนา ค้าข้าวแล้วก็ปลูกข้าวให้มันได้ความยั่งยืน
อืมอืม อืม อืม อืม
ทำยังไงถึงจะให้เกิดความสมดุลทางด้านราคา
ครับ
ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย
เออ
ถ้าผมเป็นผู้ซื้อเนี่ยนะครับข้าวขาวเนี่ยอยู่ที่10,000
เออ
ตันเนี่ย
เออ
ผู้ซื้อรับได้ในต่างประเทศ
ครับ เออ
ข้าวหอม 15,000เนี่ยผู้ซื้อรับได้ในต่างประเทศ
เออ
แล้วก็ถ้าพูดกลับกันมาทางฝั่งไทยนะฮะ ชาวนาก็พอใจครับ
เออ
10,000เนี่ยผมพอใจ
ครับ
แล้วข้าวหอม 15,000ก็พอใจ
เออ
ทำยังไงถึงจะรักษาระดับราคาอย่างเงี้ยให้มันได้ตลอดทั้งปีหรือให้มันได้ทุกๆปีแล้วก็ต่อไปก็ให้ขยับจากจุดนี้ขึ้นไป
เออ ไม่ให้มันผันผวนจนเกินไป และระบบการช่วยเหลือก็เป็นความต่อเนื่องอย่างนี้ที่รัฐบาลชุดนี้ทำเนี่ยดีถูกต้องแล้วนะ
นะครับ ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
ก็ขอบคุณพี่เกียรติมากวันนี้ได้รับความรู้และอยากให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันไปพร้อมๆกันขอบคุณคุณเกียรติศักดิ์อย่างสูงเลยครับพี่เกียรติครับ
ก็ ครับ ครับขอบคุณครับ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมพบกับพวกเราได้นะคะ ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง 3 กับรายการ CEO ซี้ปึ๊
เสียซีเปิด
ซี
กค่ะ
ครับ
ปึก
วันนี้นะคะนาพี่ตั๋งแล้วก็ดรต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดี
ับ
ะ
ครับ
Good night ครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
ผมคิดว่าจะต้องมี rational คือมีเหตุมีผลในการทำธุรกิจนะครับ ข้อที่2ก็น่าจะต้องมี moral ก็คือมีคุณธรรม การทำการค้าก็ต้องมีคุณธรรม ประเด็นที่3เนี่ยผมคิดว่าต้องมี friendship นะฮะทุกคนจะต้องมีมิตรภาพ มีเพื่อน มี network ประการสุดท้ายก็คือจะต้องทำยังไงให้มี partnership ที่ดี ก็คือมีหุ้นส่วน มีคู่ค้า เพราะฉะนั้นทุกอย่างเมื่อมันดีหมดใน 1-4 เนี่ยเราก็จะประสบผลสำเร็จ ถ้าจะเปรียบเทียบแล้วเนี่ยคุณภาพข้าวไทยดีที่สุด
เออ
แล้วราคาข้าวไทยเนี่ยมันลงมาหลังจากที่เปลี่ยนแปลงรัฐบาล
เออ
แล้วก็ทำให้ไปสอดคล้องกับตลาดโลก
เออ
ผมก็เลยค้าข้าวไทยมากที่สุดในปัจจุบันนี้นะถ้าเปรียบเทียบกับ
เออ เออ
origin อื่น